สวัสดีครับวันนี้สายซีไฮโล h ไ t e c คนะครับวันนี้จะมารีวิวตัวแปะนะครับแปะเล่นไฮโลนะครับรีวิวดูใต้ฝาไม่มีอะไรนะครับนี่ครับวิธีการเล่นนะครับโอเคครับจะมือเขย่าครับนี่นะครับตัวจอเป็นแบบนี้ขอบใจโโซมาาวัดตะกรพนี่ครับาจะมือตั้งลูกเขย่าครับชีวิตมัน ชยวยไม่มีเลยพอตัวเล็กนิดเดียวนะครับตัวจิ๋วภาพคมชัดนะครับคนจนขาดคนจริงใจความมาไม่พอนับวันยิ่งจนแทนอต้องแยงดูหน่อยกลันไม่คขึ้นกล้องครับ2เที่ยวขยาบใหม่เลยครับีกเคครับอำเภอพาชีอยุธยามุ่งมาด้วยามใ4นะครับ รอีกทีครับเล่นง่ายภาพคมชัดนะครับหกห้าหกนะครับสวยงามนะครับสนใจติดต่อนะครับสายซีไฮโลไฮเทคนะครับฟรีง่ายกันเองนะครับสนใจโทรสอบถามได้เลยครับโอเคครับมีหลายตัวนะครับมีตัวเล็กสามวันนี้ตัวใหม่ครับตัวใหม่ล่าสุดเป็นตัวรีโมทนะครับสามารถแปะเข้าไปแล้วกดรีโมทได้ดีครับเพราะว่ามันจะประหยัดแบตครับ Okay, right ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ